สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิต option ตัวใหม่ครับที่จะทำการลิงก์ ตัวพร้อมเพย์จากในระบบโปรแกรมนะครับ เพื่อให้ทางลูกค้าได้สแกนจ่ายพร้อมมียอดเงิน ในส่วนนี้จะมีส่วนการทำงานอยู่สองส่วนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำรายการขายสินค้าครับอาจจะกดค้นหานะครับแล้วกดเลือกได้เลยนะครับหรือ ใช้ตัวสแกนครับเพื่อยิงสินค้าในการขายสินค้าครับ ให้เป็นตัวสแกนนะครับ ยอดชำระนะครับตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบบาทครับ ห้าสิบบาท ทำการบันทึกนะครับ หากลูกค้าต้องการ คิว อาร์ Code ในการ ชำระเงินนะครับ สามารถกดแสดงตรงนี้ได้เลยครับยอด คิว อาร์ Code จะปรากฏขึ้นมาว่ายอดชำระห้าสิบบาท ในกรณีที่ลูกค้าไม่สะดวกที่จะมานั่งสแกนจากมือถือ จากหน้าจอของเราอะนะครับ เราก็สามารถที่จะทำรายการ เนี่ยครับ ตัวระบบมือถือของทางเจ้าของกิจการนะครับจะลิงก์เข้ากับโปรแกรม ยอดก็จะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ทำการ โชว์สลิปให้หน้าจอของ รายการนะครับให้กับทางลูกค้าสแกนนะครับเดี๋ยวเราจะลองทำการสแกนดูนะครับ ในกรณีที่ลูกค้ามานะครับลูกค้าจะทำการสแกนมือถือนะครับ เข้าแอปธนาคารนะครับ แล้วก็กดทำการสแกนจากมือถือหน้าจอได้เลยครับ ยอดชำระครับจะปรากฏเลย ห้าสิบบาทเป็นของทางลูกค้านะครับก็สามารถที่จะกด เพื่อรับชำระได้เลยเห็นไหมครับสะดวกรวดเร็วครับ เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ เราก็สามารถที่จะ รับชำระยอดจากสแกนจ่ายนะครับ ลิ้นชักก็จะเด้งครับ รายการบิลก็จะออกให้ทางลูกค้านะครับ เป็นการใช้งาน ได้อย่างง่ายๆนะครับระบบ option ในส่วนนี้นะครับที่เรามีรองรับให้บริการอยู่นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับก็จะมีเซตอุปกรณ์นี้พร้อมให้ใช้งานนะครับหน้าจอทัชสกรีน ทุกอย่างนะครับ เราจะมีทางเป็นเซตให้นะครับสวัสดีครับ